วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานฝ่ายสงฆ์ และพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานฝ่ายฆราวาส เข้าร่วมพิธีบวงสรวง เทฉนวนมวลสารวัตถุมงคลยอดนิยม จากพระเกจิอาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูปทั่วประเทศ สำหรับพญาครุฑรุ่นเหนือดวง ณ วัดบางนาโดยมีเถระคณาจารย์ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และในโอกาสนี้พระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง ได้มอบทุนสนับสนุนอาหารกลางวันให้แก่โรงเรียนบ้านบางนา โดยมีนายพุทธินันท์แสงสิริวัฒน์ ผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางนา เป็นผู้รับมอบ อีกทั้งพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีแต่ยากจน ในระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาอีกด้วยและในเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที สมเด็จมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัย เจ้าคณะใหญ่ หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสรศักดิ์จันทร์เกษม ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด นายชาตรีพงษ์อาภา รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสาม และนางรุ่งทิพย์ชัยนาแพงผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง ประธานร่วมฝ่ายฆราวาส ร่วมเป็นประธานในพิธีมหานำฤกษ์ พญาครุฑรุ่นเหนือดวง ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โดยนายวสริศวริศพลอยพรหมมาศ ประธานจัดงานกล่าวว่า การจัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้ ได้จัดพิธีบวงสรวง และพิธีมหานำฤกษ์ พญาครุฑรุ่นเหนือดวงขึ้นจำนวนสองแห่งโดยสถานที่แรกจัดขึ้นในช่วงเช้า ณ วัดบางนาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในวันนี้ถือเป็นการทำบุญบูรพคณาจารย์ ให้แก่พระครูมงคลธรรมสุนทร เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ในวันนี้ด้วย ในส่วนพิธีในช่วงเย็นจัดขึ้นณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ซึ่งพิธีในช่วงเช้าและช่วงเย็นนี้ได้รับความเมตตาจากคณะเถระคณาจารย์หลายๆท่านเข้าร่วมพิธี และเดือนเมษายนนี้ คณะผู้จัดสร้างจะจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่สำหรับพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญและเป็นกำลังใจในการจัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้ เพราะรายได้ในการจัดสร้างส่วนหนึ่งจะร่วมทำบุญในการทำนุบำรุง ซ่อมแซม ยกพระอุโบสถวัดบางนา อันเสื่อมโทรมจากปัญหาน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลายาวนาน และเพื่อพัฒนาให้วัดบางนาแห่งนี้กลับมาเป็นศาสนสถานที่โด่งดังอีกครั้งต่อไป
วัสริศพลอยประมาศนะครับนะฮะเป็นผู้จัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนะครับนะก็วันนี้นะฮะเป็นวันบวงสรวงนะครับบุรพคณาจารย์นะครับแล้วก็ เป็นวันหล่อชนวนมวลสารนำฤกษ์นะครับนะแล้วก็วันนี้ บวงสรวงที่วัดบางนานะครับนะหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ด้วยแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะไปกราบไหว้สรีระร่างกายหลวงปู่นะฮะก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังยังยังไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับนะแล้วก็วันนี้ในช่วงเย็นเนี่ยฮะเราก็มีบวงสรวงที่วัดไตรมิตรนะฮะก็ในช่วงเย็นเนี่ยฮะก็ประธานฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็นสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับแล้วก็หลวงพ่อมีชัยนะอยู่วัดหงส์รัตนารามนะครับในช่วงเช้าก็พลตำรวจโทต่อศักดิ์สวยมนนะฮะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านเมตตาเรามากนะครับขอบคุณท่านต่อศักดิ์สวยมนมากครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับพญาครุฑรุ่นเหนือเหนือดวงในครั้งนี้นะฮะก็ เราสมทบนะฮะ ยกอุโบสถครับแล้วก็ สร้างพญาครุฑนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับช่องทางการเช่าวัตถุมงคลนะครับก็อยู่ในเพจดีโอเล่นะครับแล้วก็เพจไลฟ์สดต่างๆนะครับนะของพระเครื่องใน Facebook นะในวันที่ สิบ เมษายนโดยประมาณนะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกอันนี้คือบวงบวงสรวงบวงสรวงชนวนมวลสารนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยนะจะมีพิธีพุทธาภิเษก ครั้งใหญ่นะครับจากที่วัดบางนาจังหวัดปทุมธานีครับฝากพญาครุฑรุ่นเหนือดวงด้วยนะครับวัตถุประสงค์เราชัดเจนมากนะครับเพราะว่าโบสถ์น้ำท่วมทุกปีนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้ทางวัดคือตั้งแต่สิ้นหลวงปู่เสงไปแล้วเนี่ยนะครับ วัดเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมมากนะครับแล้วการเป็นอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่ที่ที่แบบว่าไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เราอยากจะให้วัดเนี้ยกลับมามีชื่อเสียงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วคนในพื้นที่เนี่ยนะก็เขาจะได้มีการอยู่การกินที่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยเจตนาการสร้างครั้งนี้ก็เลยอยากจะสร้างพญาครุฑเพื่อให้ เป็นการท่องเที่ยวมีคนเข้ามาเที่ยวนะครับจะได้มีรายได้เข้าวัดนะครับ